ครับ อันนี้ vivo ตัวไหนนะ Oppo
F1S Oppo F1S
Oppo S1s นะ โอเค วิธีการทำ Mirrorlink นะครับ ก็ สมมติว่าเรายังไม่ได้เสียบใช้งานอันดับแรกเราก็ไปที่ตั้งค่านะครับ เมื่อกี้ตัวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ มาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ มากดตัว หมายเลขไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ อันนี้ นี่เห็นไหมครับ เห็นเมนูซ้อนขึ้นมา คุณอยู่ในโหมดพัฒนาแล้ว แต่ถ้าเครื่องยังไม่เปิดอ่ะ มันจะไม่ขึ้นเมนูนี้ นี่นะครับ โอเค อันนี้แสดงว่าเปิดแล้ว ทีนี้ก็ออกมา เสร็จพี่ก็เข้าไปตั้งค่าเหมือนเดิม แล้วก็ ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ เขาจะให้ใส่รหัสนะตัวนี้ พี่ก็ใส่รหัสเข้าไปเหมือนเดิม ตัว S ตัว I ตัว Y ตัว V ครับ แล้วก็ทำต่อ นะครับนี่ฮะ เปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดแก้ไขจุดบกพร่องอันนี้นะครับ สองอันนะครับ นี่นะครับ สองอันแล้วก็เสียบใช้งาน ลองดู แต่ว่าก่อนหน้านี้ต้องเชื่อมบลูทูธก่อนนะครับ ได้แล้วนี่นะครับ
โอเค
<laughs> โอเค ยังกับ iPhone 7 Plus
โอเคครับเดี๋ยวพี่ส่งให้ผมเลยนะครับโอเคครับ
โอเค เดี๋ยวส่งให้